สปอยมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหกสิบ โดยชื่อตอนนี้มีชื่อตอนว่าความฝันของลูฟี่ เปิดตอนมาลูฟี่ได้เปิดเผยความฝันของตัวเอง ให้แก่ลูกเรือทุกคนได้รับรู้นะครับ โดยจะแสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ตัดภาพไปที่ซาโบนะครับที่กำลังคุยกับดราก้อนผ่านทากสื่อสารนะครับ โดยซาโบนะครับได้คุยกับดราก้อนว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ที่อาณาจักรลูลูเซียนะครับ และเขาเห็นบุคคลที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ความว่างเปล่านะครับ นั่นก็คือท่านอิมนะครับ และก็ท่านอิมนะครับได้ปรากฏตัวออกมานะครับ เขาทำการขีดฆ่าอาณาจักรลูลูเซียบนแผนที่ทิ้งนะครับ ทันใดนั้นเองบนท้องฟ้าของอาณาจักรลูลูเซีย ก็มีเมฆดำปกคลุมนะครับ และมีสายฟ้าฟาดลงมาทั่วทิศทาง ต่อมาปรากฏให้เห็นวัตถุประหลาดที่ทิ้งดิ่งลงมาจากท้องฟ้านะครับ หลังจากที่ถูกสายฟ้าทิ้งดิ่งลงมานะครับ อาณาจักรลูลูเซียก็ถูกทำลายอย่างราบคาบนะครับ และในส่วนตอนสุดท้ายของตอนนะครับ กลุ่มหมวกฟางลูฟี่ได้พบกับจิวเวลรี่บอนนี่นะครับ ค่าหัวปัจจุบันของเธออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านเบลีนะครับ